จอดรถไว้นะคะ
ไปเที่ยวเพื่อน
เที่ยวหาเพื่อน ร้านเปิดแล้วค่ะ มากุโระสิ
大トロ。อร่อยมาก
สวยมาก คนก็มาปิกนิกกันเยอะมาก ไปแท็กซี่ต่อนะคะ แท็กซี่ไม่ไปนะคะ เพราะว่าต้องเดินไปนะคะ เส้น หนึ่งจุดห้า กิโลนะคะ เราก็จะมีอีเวนต์อยู่แบบนี้นะคะ โอเค ไปที่เรานั่งมานะคะ ค่ะ โอ้โห
近いね。
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูซากุระกันนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่มิยางินะคะ จังหวัดมิยางิเนาะ เพราะว่าซากุระแถวบ้านเรานะคะ ก็ยังไม่บานนะ ตอนนี้ก็มาจอดรถไว้นะคะ ที่ parking นะคะ แล้วก็จะขึ้นรถไฟต่อกันค่ะ ไปกันเลย ไปเที่ยวหาเพื่อน
ไปเที่ยวเพื่อน
ก็แยกกันไปนะคะ
ใช่วันนี้หนูจะไปสวนสัตว์นะ
เจเด้อ ดื้อไหน หนาวไหม โอ้โหสวย สวยไหมคะ โอ้โหสวย เกาะขอบดูเลย สวยชอบ วันนี้ก็ครึ้มมาก ส่งลูกสาวขึ้นรถไฟแล้วนะคะ เราก็ไปกินข้าวกันก่อน แล้วก็ เดี๋ยวก็จะขึ้นรถไฟเหมือนกัน ร้านเปิดแล้วค่ะ ร้านเปิดพร้อมกับรถที่ติด เพราะว่าคนมารอดูซากุระกันเยอะมากค่ะ รถติดยาวเลยนะ กาแฟมาแล้วค่ะ กาแฟ วู้
赤身、中トロ、
มากุโระสิ
大トロ、全部マグロ。うん。
โอ้ย
อร่อยมาก
อ่า
うん。
ของแม่ก็เป็นกิวตังนะคะ นี่ก็เดินมาดูซากุระนะคะ ตรงจุดนี้ก่อน โอ้โห บานแบบว่า สวยมาก
すげえな。
คนก็มาปิกนิกกันเยอะมาก สุดยอด แน่นมากนะคะ ไปแท็กซี่ต่อนะคะ ไม่รู้จะไปไหน เพราะบ้านเป็นคนพานำทางไปนะคะ สรุปแท็กซี่ไม่ไปนะคะ เพราะว่ารถติดมากค่ะ แท็กซี่แนะนำว่าต้องเดินไปนะคะ เส้นทางนั้นคือรถติดมากนะคะ ต้องเดินไปประมาณ สิบห้า นาทีจ้า
いってんごキロ運動だ。
อันนี้ก็เป็นซากุระอีกพันธุ์ที่สวยมากนะคะ โอ้โหแม่ สะพรึงมากค่ะ กรีด ต้องเดินไปนะคะ ทั้งหมดประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะคะ ก็ไปค่ะ ไป สู้
まだこれ。
ก็ไม่เหงานะคะ ก็มีคนเดินแล้วก็รถติด
半分くらい
ไปด้วย
なんだかんだ。
นี่มันนั่งกิโล
まだ半分。
<laughs> พอบ้านบอกเดินได้ครึ่ง ครึ่งทาง เขาก็มีตารางอยู่นะคะว่า เดือนสี่ก็จะเป็นซากุระนะคะ เดือนหกเดือนเจ็ดก็จะเป็นไฮเดรนเยียนะคะ เดือนเก้าก็เป็นไอ้ดอกสีแดงๆนี้นะคะ เดือนสิบ สิบเอ็ด สิบสองก็มีอีเวนต์ตลอดเลยนะ เราก็ถึงแล้วนะคะ หนึ่งจุดห้า กิโลของเรานะคะ ชิลมากแม่ ไม่ด้วยความที่อากาศอะ อากาศเขาแบบว่าสบายๆนะคะ ก็เลยเดินไม่เหนื่อยไม่ร้อนนะคะ สวยมากนะคะ แต่ว่าถ่ายออกมาเนี่ยมันมองไม่ค่อยออกนะคะ สวยมาก เซ่เนาะป๊าป๊าวีแล้วพ่อลูกก็ชวนกันเบรกด้วยการเอ่อออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายเพื่ออะไร เอาไว้เราก็จะมีอีเวนต์อยู่แบบนี้นะคะ <laughs> น้ำเอกก็เขาอีดิเซ่สวยไหมคะ โอเค โอเค จริงๆมี รถไฟนะคะให้นั่งชมซากุระแต่ว่าเขาแจ้งว่ามันเสียนะคะ เสียดาย วิวจากด้านบนนะคะ ข้างล่างก็เป็นรางรถไฟที่เรานั่งมานะคะ นู่น ได้ทางหูลู่มากินแล้วค่ะ โอ้โห รอคิวประมาณ สามสิบนาที เพื่อทางหูลู่นะคะ อร่อยไหม เออ ดูคิวนะคะ รถคันสีชมพูนั่นแหละค่ะ นู่นยาวไปถึงโน่น ช่วงนี้เราก็จะเจอคนที่แบบ มาปิกนิกนะคะ กันตลอด เห็นรถไฟด้วย เราก็กำลังจะเดินกลับกันแล้วค่ะ เราก็กำลังจะเดินกลับกันแล้วนะคะนั่งกิโลนี่กิโล
あとにキロ。近い。
เดิน
近いね。
<laughs> วันนี้ วันนี้มาเพื่อเดินค่ะ โอเค คนเยอะมากค่ะแม่ ไปไหนต่อคะ ไปไหนคะ
ジーンズショップ。
พ่อบ้านอยากไปดู ร้านขายยีนนะคะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวนะ ตอนนี้เขาก็จะเหมือนแบบว่า ยังไงอะ อธิบายไม่ถูกอะเขาก็อยากแต่งตัวแบบว่าแนวแนวเท่ๆของเขานะคะ เมื่อก่อนก็จะแบบว่าวัยรุ่นกว่านี้ ตอนนี้ก็เหมือนแบบ อยากเปลี่ยนสไตล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ไหมสไตล์หรือ change style
た、たまに。
ซื้อมาแล้วค่ะ ซื้อมาแล้วค่ะ
難しいことない。
เน่ เน่ อี ทำอะไรคะ ขึ้นเตื่นเพิ่งตื่นเนี่ยนี่ผมสวยไหมคะมีสวยไหม กลับมาแล้วค่ะ สั่งราเมงไปแล้วเหรอ
ป้าสั่งให้แล้ว วันนี้กินเป็นมิโซะราเมงเผ็ดปานกลางเหมือนเดิม
แมวเพชรแซ่บปะ
ก็อยากลองกินป้าถามป้าอยู่เมื่อกี้ป้าป้าบอกว่าลองกินไหมหนูบอกไม่น่าไหว
เผ็ดแซ่บคือแซ่บมากนะ
ปวดท้องเลย
ของพ่อบ้านกับของยูนะก็เผ็ดเลเวลประมาณเดียวกันนะคะ ของแม่ก็จะเป็นอิชิบัน max นะคะ max ที่สุดของความเผ็ดนี่ค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาจากไปดูซากุระกันแบบมืดเลยนะคะ มืดเลยนะคะ เพราะว่าขับรถกลับมาจากเซนไดเนาะอืมนะคะ ก็สวยมาก สวยเนาะ เคียวซากุระสวยไหม สวยไหมคะ สวย มาบอกลาทุกคนก่อนคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย เซเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวะ
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
最後まで見てくれてありがとうございました。
ありがとね。